สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต USA ค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ หลังจากวันนั้นวันที่ เรารู้ความจริงแล้วแหละว่าเขาทั้งสองคนนั้นยังติดต่อกันอยู่ และ จากวันนั้น ความรู้สึกของเรา มันก็เริ่มที่จะ เปลี่ยนไป จากการที่ โอเคแหละ เราไปที่อเมริกาด้วยความที่ว่าเขาคงจะรักเรานะอะไรประมาณนั้นนะคะเราก็ ถามว่า หลังจากที่ ได้รู้ความจริงว่าเขายังติดต่อกันอยู่เนี่ย ความรู้สึกของเรามันเป็นยังไง บอกเลยค่ะว่า มันก็เจ็บ แล้วก็มันก็เหมือนกับว่าเรามีอาการหึงหวงเหมือนกับผู้หญิงทั่วๆไปนะคะ แต่ ในเซนส์ของป้านิตนั้นมันมากกว่าที่จะคิดว่าเขาติดต่อกันเพียงเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันนะคะคือในความรู้สึกของป้านิตมันคิดไปแบบนั้นแล้วนะคะ ก็ รู้ตลอดนั่นแหละนะคะว่าเขาติดต่อกันเกือบทุกวันหลังจากที่ คุณลุงบอกความจริงกับป้านิตในวันนั้นแล้วนะคะ ก็รู้ว่าเขาติดต่อกันทุกวันแหละไม่ว่าจะเป็นแต่ส่วนใหญ่เป็นทางโทรศัพท์นะคะก็คือผู้ชายนั้นจะโทรมาที่ประเทศไทย ทุกวันนะคะลงทุนซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์นะคะบัตรเติมเงินโทรศัพท์ โทรหาผู้หญิงทุกวัน บางทีคุยกันเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงก็มีนะคะแล้วทำไม ถึง รู้ว่า คุณลุงเขาคุยกับผู้หญิงคนนั้น รู้เพราะว่า บางที เวลาที่เขาคุยกันป้านิตก็จะ แอบไปถอนหญ้าอยู่บริเวณใกล้ๆที่เขาคุยโทรศัพท์ก็จะได้ยินแว่วๆแล้วก็จับใจความได้นะคะในบางครั้ง เวลาที่เขาไป เข้ากลุ่มบำบัดเกี่ยวกับโรคที่ เป็นผลพวงมาจากสงครามเวียดนามนะคะก็ ไปบางทีเนี่ย เขาก็ไม่ให้ป้านิดไปเพราะฉะนั้นเขาก็เลย ต้องไปคนเดียวแต่พอขากลับ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าเขาจะโทรศัพท์ จนกระทั่งถึงบ้าน นะคะเขาคุยโทรศัพท์จนกระทั่งถึงบ้านซึ่งตัวคุณลุงเป็นคนบอกป้านิดเองนะคะแล้ว เหตุการณ์ มันก็ เกิดขึ้นแบบนี้ บ่อยๆนะคะมันก็เกิดขึ้นแบบนี้บ่อยๆไอเราก็แต่งงานแล้วนะคะซึ่งถ้ายัง รักยังชอบที่จะติดต่อกับ ผู้หญิงกับเมียคนเก่าภรรยาคนเก่าอยู่ทำไมจะต้องมาแต่งงานกับเราถูกไหมคะอันนี้ เจ็บนะคะมันเจ็บนะคะแต่ถามว่า ทำไมไม่หย่า ป้านิดคิดหลายตลบมากนะคะคิดหลายตลบมาก บางอารมณ์ ก็อยากจะไปหย่าให้มันแล้ว แล้วตัวเองก็ไปหาทำงานซะอะไรประมาณนี้นะคะบางอารมณ์ มันก็เป็นคล้ายๆกับว่า ทำไมฉันจะต้องยอมแพ้ ในเมื่อฉันมาที่นี่เพื่อแต่งงานกับเขานะ โอเคมันก็ออกมาในอารมณ์นี้นะคะ จนแล้วจนรอด บางครั้งป้านิดก็จะไปเจอข้อความใน Facebook นะคะโดยที่ แกคงจะลืมล็อกเอาท์ นะคะ ป้านิดก็ไปเห็นว่ามันไม่ได้ล็อกเอาท์ป้านิดก็เลย เข้าไปนะคะซึ่งตอนนั้นแกไม่อยู่บ้าน ป้านิดก็ไป แล้วก็ไปเปิดดูไปเช็คดูนะคะไปเช็คFacebook ของแกดูไปเช็ค Yahoo อีเมลของแกดูนะคะก็ปรากฏว่า มี จดหมาย อีเมล หลายหน้าเลยนะคะแล้วก็มีทาง Messenger ด้วย นะคะ ป้านิด ก็ ใช้โทรศัพท์ ถ่ายรูปข้อความนั้นไว้ นะคะ เสร็จแล้วป้านิด ก็เอา Facebook ของแกนั่นแหละ บล็อก ผู้หญิงคนนั้น นะคะบล็อกภรรยาคนไทยของแกภรรยาเก่าคนไทยของแกเนี่ย บล็อก เสร็จเรียบร้อยโดยที่แกไม่รู้หรอกว่า ผู้หญิงคนนั้นบล็อกหรือป้านิดเป็นคนบล็อกแกไม่รู้หรอกเพราะว่า ปกติแล้วโทรศัพท์แกป้านิดก็จะไม่แตะ แล้วก็คอมพิวเตอร์ของแกป้านิดก็จะไม่แตะนะคะแกจะรู้นะคะแกจะรู้แล้ววันนั้นแกคงจะไม่ได้คิดว่าเราจะ ไปเจอนะคะ จากวันนั้น มันก็ ไม่น่าจะมีอะไรเพราะ ก่อนที่จะบล็อก ป้านิดก็ใช้ Messenger ของป้านิดเนี่ย ทักแชทไปหาเขาแล้วก็บอกเขาบอกว่าเนี่ย ทำไมถึงไม่เลิกติดต่อกับสามีของฉันตอนนี้เขาเป็นสามีของฉันแล้วนะไม่ใช่สามีของคุณเพราะ ฉันได้แต่งงานกับเขาแล้วฉันก็ไม่ได้แย่ง เขามาจากคุณคุณเป็นคนทิ้งเขา หนีไปอยู่ประเทศไทยเอง ป้านิดก็ส่งข้อความนี้ไปหาผู้หญิงคนนั้นนะคะ ภรรยาเก่าที่เป็นคนไทยก็ส่งให้เสร็จแล้วป้านิดก็เอา ของแกนั่นแหละบล็อกเอา Facebook ของแกนั่นแหละบล็อกผู้หญิงคนนั้นไปเลยนะคะ แล้วต่อมาวันหลังอีกนะคะ เหตุมันเริ่ม หนักขึ้น อย่างไร เดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ